สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทำ ER diagram นะคะ เกี่ยวกับระบบการขายนะคะ ซึ่งตัวอย่างโจทย์นะ เขาบอกว่าไอ้ร้าน MK Mart เนี่ย เขาต้องการพัฒนาเว็บไซต์ เพื่อประชาสัมพันธ์การขายของในร้านนะคะ ซึ่งนะคะเขาให้ข้อมูลมาเนาะ เขาต้องการเก็บข้อมูลลูกค้านะคะ ต้องการเก็บข้อมูลประเภทสินค้า ข้อมูลใบสั่งซื้อนะคะ แล้วก็ข้อมูลสินค้า แล้วก็ข้อมูลพนักงานเนาะ ประกอบไปด้วยตัวนี้ก็คือสิ่งที่เขาต้องการเก็บใน table ชื่อข้างหน้าก็คือเหมือนชื่อ table นะคะไอชื่อข้างหน้าตัวนี้เดี๋ยวนะ ตัวนี้ชื่อข้างหน้าก็คือชื่อ table นะ ชื่อตารางที่เขาต้องการเก็บนะคะ ประกอบไปด้วยอันนี้ก็คือชื่อของ attribute นะคะ ว่าเขาต้องการเก็บอะไรบ้าง ซึ่ง attribute ตัวแรกเนี่ยสังเกตว่าเป็นคำว่ารหัสรหัสนะคะ ก็คือตัวแรกจะเป็น primary key นะ อันนี้คือโจทย์กำหนดให้นะคะ ความต้องการของระบบอะ ลูกค้าคนหนึ่งสั่งซื้อได้หลายครั้งนะคะ การซื้อแต่ละครั้งน่ะ ได้ทีละบิล หมายความว่า1บิลเนี้ยนะก็ซื้อได้หลายอย่างใช่ไหม แล้วพอเสร็จสิ้น พอเสร็จคำสั่งซื้อแล้วก็คือหมดจ็อบของบิลนั้นแล้วอะ ก็คือบิลหนึ่งอะลูกค้าได้หลายรายการนะคะ ในการสั่งซื้อแต่ละครั้งลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้ทีละหลายรายการ โอเคไหม ต่อมาสินค้าจะถูกจัดเก็บตามประเภทสินค้า เป็นก็เหมือนเป็นหมวดหมู่อะ เวลาตัวเองไปแมคโครโลตัสอะ หมวดเครื่องใช้ไฟฟ้าเห็นไหม ก็จะมีสินค้าทีวี ตู้เย็น เครื่องซักผ้า อันนี้ก็คือประเภทสินค้า ต่อมาในการซื้อแต่ละครั้งพนักงานน่ะมีหน้าที่ตรวจสอบการสั่งซื้อของลูกค้า ผ่านทางเว็บไซต์ เมื่อเข้าไปดูรายการสั่งซื้อแล้ว จะกดปุ่มรับคำสั่งซื้อ ซึ่งใบสั่งซื้อนั้นก็จะปรากฏชื่อพนักงานนะคะ เพื่อเป็นหลักฐานว่าบิลเนี้ยพนักงานคนไหนเป็นคนรับออเดอร์นั้นๆนะคะ เอาสรุปง่ายๆนะ เวลาบิลที่ลูกค้าสั่งซื้อน่ะ ก็จะมีพนักงานคนนั้นน่ะรับออเดอร์อยู่ เฮ้ย พนักงานคนไหนรับออเดอร์ มองภาพเป็นเหมือนเซเว่นอีเลฟเว่นก็ได้ การขายครั้งนั้นน่ะ พนักงานคนไหนเป็นคนขายให้คุณนั่นเองนะคะ เอาสรุปว่าจากข้อมูลนะคะ ยึดหลักความเป็นจริงของชีวิตในการซื้อของสินค้าแล้วกัน ซึ่งโจทย์อะ ไอตัวแดงๆเนี่ยก็คือชื่อ table นะคะ คุณจะเอามาสร้าง ER diagram ได้ยังไงนะ อันนี้ขอมาทำว่างๆเลยนะคะ ทีนี้อ่ะแคปไว้ก่อนนะ ว่ามีอะไรบ้าง มีลูกค้าประเภทสินค้า ใบสั่งซื้อหรือบิลน่ะ แล้วก็มีสินค้า แล้วก็มีพนักงานอ่ะจำนะ ต่อมาขอเลื่อนมาที่ว่างๆนะคะ ที่ว่างๆ อ่ะโอเค จากที่เห็นตะกี้นะ ก็ยังตอนแรกเราไม่รู้หรอกว่าเฮ้ยมันโครงมันเป็นยังไง อาจารย์ขออันง่ายๆก่อนนะคะ เห็นอันแรกแล้วประเภทสินค้ากับสินค้า ขอทำง่ายๆก่อน อันนี้จริงๆต้องเป็นสี่เหลี่ยมแบบดีๆนะ นี่ขอวาดแบบรวดเร็วนะ จวดๆประเภทสินค้านะคะ ประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะ ก็อะไรนะ ID นะคะ รหัสประเภท แล้วก็ชื่อประเภทนะคะ ชื่อประเภทขอสั้นๆนะ อะไรที่เป็นคีย์หลักคุณก็ใส่ขีดเส้นใต้ อันนี้เป็นคีย์หลัก ประเภท ต่อมาประเภทก็จะนะคะภายใต้ของประเภทก็จะมีสินค้าใช่ไหมคะ สองคู่นี้ต้องมีความสัมพันธ์กันคำกริยา ตรงนี้ก็คือมีนะเอาประเภทตรงนี้ก็คือสินค้านะ สินค้าประกอบไปด้วยอะไรคะ ID รหัสสินค้า ก็จะมีชื่อสินค้าใช่ไหม อาจจะมีราคา แล้วก็จะมีจำนวนไปวาดสวยๆเอานะ ตอนสอบนะ มีอะไรอีกตามที่เขากำหนดนะคะ อะไรเป็นคีย์หลักก็ขีดเส้นใต้ โอเคไหม มาดูความสัมพันธ์บ้าง ประเภทหนึ่งประเภท มีสินค้าได้หลายรายการ โอเคไหม ต่อมา ในเรื่องของประเภทสินค้าแหละ ต่อมาก็จะมีนะคะ ใครมาซื้อสินค้านะคะ คนใช่ไหม ก็จะมีลูกค้า ขอใส่ฝั่งนี้เป็นลูกค้า แล้วก็มีอะไรอีกอะ พนักงาน พนง.นะ พนักงาน ใส่สี่เหลี่ยมไว้ก่อน ใส่สี่เหลี่ยมไว้ก่อน ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง attribute อะไรตามโจทย์กำหนดนะคะ อันนี้เป็นวงรีนะคะลูก พนักงานประกอบไปด้วย attribute อะไรนะ ใส่ให้ครบนะคะ อันนี้ก็ควรเป็น ID แล้วก็เป็น name ใช่ไหม เป็น name เป็น address เป็น email เป็นเบอร์โทรก็ว่าไปนะคะ ID name address เบอร์โทร อะไรอย่างนี้นะ อันไหนเป็นคีย์หลักก็จะขีดเส้นใต้ ใส่โครงให้มันก่อน โอเค ต่อมา ยังไม่มีความสัมพันธ์นะคะ อันนี้ขอพูดก่อน บางคนนะคะ ก็จะทำอย่างนี้นะ ลูกค้าซื้อสินค้า เห็นไหม โยงไปหากันเลย ทีนี้ใน Database มันจะไม่เป็นอย่างนี้นะคะ ไม่ใช่ ใน Database มันไม่เหมือนคนไปหยิบของ มันไม่ใช่เธออะเอามือไปจับนะคะ ไปจับสินค้า สมมติเธอซื้อขวดน้ำ เธอไปจับของแล้วเป็นของเธอ อย่างเงี้ยนะคะ ยังไม่ใช่นะคะ สิ่งที่ยืนยันว่าเธอได้รับสินค้านั้นๆแล้วคืออะไรคะ ก็คือบิลนะคะ บิลนะคะ สิ่งที่ยืนยันว่าเธอได้สินค้านี้ก็คือบิล ดังนั้นอย่าเพิ่งเอาลูกค้าโยงไปหาสินค้าเลย สิ่งที่ยืนยันว่าลูกค้าว่าสินค้าเป็นของเราก็คืออะไรคะ บิลน่ะ เอา เดี๋ยว ก็คือบิล บิลอะไรคะ บิลการขาย บิลใบเสร็จอะไรอย่างเงี้ย ก็คือใบเสร็จนั่นเองนะคะ ในโจทย์เนี้ยก็คือสั่งซื้อใช่ไหม การสั่งซื้อนะ เขาจะเรียกว่าอะไรนะ การสั่งซื้อ ขอใส่สี่เหลี่ยมไว้ก่อน การสั่งซื้อ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาจะเป็น order อะไรเงี้ย order นะคะ หรือ sale อะไรเงี้ยนะคะ การสั่งซื้อ มองภาพอันนี้ก็คือเหมือนบิลน่ะ ใบเสร็จน่ะ คุณต้องออกบิลให้เขา เห็นไหม ต่อมา ทีนี้มาดูความสัมพันธ์ก่อนนะคะ ลูกค้าไปสั่งซื้อสินค้านะคะ ผ่านบิลนะ โยงอย่างนี้ก่อนนะ ลูกค้า1คนนะคะ ทำการสั่งซื้อได้กี่ครั้ง ลูกค้า1คนสั่งซื้อได้กี่ครั้งคะ เดี๋ยวขอ relationship ก่อนนะ ไอ้สีน้ำเงินเนี่ย ต่อมาขอใส่สีแดง ลูกค้าทำการสั่งซื้อนะคะ ถ้าเป็นสั่งซื้อผ่านเว็บไซต์ Lazada วันหนึ่งสั่งซื้อได้เยอะไหม วันหนึ่งสั่งซื้อได้เยอะนะคะ ลูกค้า1คนทำการสั่งซื้อได้หลายรายการ บิลนะคะ แต่ละบิล รายการแต่ละรายการก็เป็นของฐาปนีคนนั้นคนเดียว จะเป็นบิลนั้นของฐาปนีของอนุศาสตร์ของปณิธาน มันบ่แม่นนะคะ มันเป็นที่การซื้อแต่ละครั้งนะคะ ต่อมาบิลนั้นน่ะ เอาบิลใบเสร็จบิลนั้นนะคะ มาดูที่บิลนั้น มีสินค้าเยอะไหม บิล1บิล มีสินค้าเยอะไหมคะ เยอะนะคะ สินค้าแต่ละอันแต่ละรหัสนะคะ อยู่ได้ยังไงคะ ของบิลนั้นเด้ อยู่ได้เยอะไหม สินค้าแต่ละอัน อยู่ได้หลายบิลไหม ได้หลายบิล ถูกไหม เอาใหม่นะ บิล1บิลเนี่ย มองภาพบิลใบเสร็จเด้อ บิลใบเสร็จเด้อ บิล 1บิล มีสินค้าได้เยอะไหม ตอนนี้อาจารย์มองคู่นี้นะเนี่ย บิล1บิล มีสินค้าได้เยอะ 1 2 3 4 5 นี่ได้เยอะใช่ไหม บิล1บิลก็มี1ต่อ n ต่อมาสินค้าแต่ละรหัสละรหัสแต่ละสินค้าน่ะ เช่นเธอซื้อเป๊ปซี่ใช่ไหม รหัสเป๊ปซี่ไปสแกนยิงบาร์โค้ดนะคะ สินค้าหนึ่งสินค้าอยู่ได้หลายบิลไหม เป๊ปซี่ เป๊ปซี่อยู่บิลนี้ก็ได้ แล้วก็ยังอยู่อ่ะบิลที่2ได้ อันนี้บิลใน A ต่อมาอันนี้บิลใน B ใน A ซื้อได้ใช่ไหม ต่อมาใน B ก็ซื้อเป๊ปซี่ได้ ถูกไหม ดังนั้นสินค้าหนึ่งสินค้าก็อยู่ได้หลายบิล โอเคไหม ดังนั้นคู่นี้จะเป็นยังไงจ๊ะ คู่นี้จะเป็นยังไงคะ ขอลบ ดังนั้นคู่นี้เป็นยังไง เอาหาย ก็จะเป็น many to many นะ เนี่ย มันเก็บไม่พอ มันเก็บตารางเดียวไม่พอ มันต้องแตกตารางใหม่ขึ้นมานะคะ ในความเป็นจริงทำแลบตัวนี้จะเป็น new table นะคะ new table มันเก็บไม่พอ new table เราจะตั้งชื่อมันว่าอะไรนะคะ มันเรื่องเกี่ยวกับอะไร การขาย อย่างเช่นตั้งถ้าตารางตัวหลักมันชื่อ order อันนี้อาจจะเป็น order detail อย่างเงี้ย order detail รายละเอียดการขาย ก็ตั้งชื่อให้มันในเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนะคะ เป็นประมาณนี้นะ ดังนั้นสรุปภาพรวมของการขายประมาณนี้ ลืมพนักงานสิ พนักงานจะโยงไปหาอะไร บางคนพนักงานดูแลสินค้าครับอาจารย์ เธอก็โยงมาหาสินค้าจังสิ เอาเด็กอาจารย์มีเด้อนะ อาจารย์พนักงานดูแลสินค้า พนักงานขายสินค้าครับ นั่นก็เฮ็ดจังซี่เด้อ เอา นั่นก็พนักงานขายสินค้าครับอาจารย์นะคะ ใน database เธอยืนขายอยู่หน้าร้าน เธอขายสินค้า มันบ่แม่น เธอไปหาสินค้าจังซี่เด้อ เธอต้องมองระบบคอมพิวเตอร์เก็บข้อมูลเธอ เธอต้องมองคอมพิวเตอร์เก็บข้อมูลเธอ เธอก็ต้องเอาอะไรคะ โยงอย่างนี้นะ ลูกค้าเนี่ยมาซื้อสินค้ากับพนักงานถูกไหม สิ่งที่ยืนยันว่าลูกค้าได้บิลนั้นแล้วนะคะ ก็คือบิล สิ่งที่ยืนยันว่าพนักงานเนี่ยขายเสร็จสมบูรณ์ให้ลูกค้าแล้วก็คือบิล ดังนั้นพนักงานจะต้องโยงมาหาบิลเด้อ นี่พนักงานก็ต้องโยงมาหานี่นะคะ พนักงานวันหนึ่งอ่ะขายได้หลายบิลก็เป็น1ต่อ n ถูกไหม บิลแต่ละบิลพนักงานขายอะไร มันก็เชื่อมผ่านตัวคู่นี้แล้วนะคะ ไม่ใช่เอาพนักงานโยงไปหาสินค้าเลย สิ่งที่ยืนยันว่าพนักงานทำการขายได้สมบูรณ์แล้วก็คือผ่านไอ้ตัวเนี้ยบิลตัวนี้นะคะ ก็คล้ายๆกับลูกค้า ไม่ใช่ลูกค้าไปหยิบสินค้าแล้วเป็นของเขาเลย ไม่ใช่ สิ่งที่ยืนยันว่าลูกค้าซื้อสินค้าเสร็จสมบูรณ์แล้วก็คือบิลนะคะ ดังนั้นเนี่ยผ่านบิลตัวนี้นะคะ ขอใส่สี นี่สิ่งที่ยืนยัน ว่าลูกค้าซื้อกับเราสมบูรณ์ พนักงานขายสมบูรณ์ก็คือบิลเขาซื้อกันผ่านตัวนี้นะคะ แล้วข้ออีกอันนึงก็คือ พอโยงอันนี้เสร็จแล้วบางคนนะ ก็กลัวว่าตัวเองจะผิดนู่นนั่นนี่ โยงไปหาหมดเลย นี่มาหานี่ อันนี้ก็มาหาประเภท มันบ่เกี่ยวกันก็โยงมาหา ลูกค้ายังไปหาประเภทอย่างนี้ก็มี มันไม่ใช่เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกันก็ไม่ใช่โยง database ไม่ใช่โยงไปมั่วซั่วนะคะ โยงให้มันถูกนะคะ อันนี้คือสรุปภาพรวมสรุปอีกครั้งนะ ประเภท 1 ประเภท มีสินค้าได้หลายรายการเป็น 1 ต่อ n โอเคไหม ต่อมา ลูกค้าทำการสั่งซื้อได้หลายครั้งได้หลายบิล พนักงานทำการขายได้หลายครั้งได้หลายบิลนะคะ บิลแต่ละบิลมีสินค้าได้หลายรายการ สินค้าแต่ละสินค้านะคะก็อยู่ได้หลายบิลเหมือนกัน ดังนั้นคู่นี้จะเป็น many to many ดังนั้นภาพรวม ER เขียนประมาณนี้นะคะ